พันตำรวจโทพจน์ รีบบอก พี่คุณราตรีเขาไม่ยอมให้การแบบที่เราวางไว้นะ พี่ช่วยพูดด้วยสิ พันตำรวจโทอรุณ รีบลากเก้าอี้มานั่งแล้วหันหน้ามาทางราตรีเอ่ยเสียงเป็นปกติ คุณราตรี ต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะช่วยฤดีเมียผม ดิฉันเข้าใจค่ะ และยินดีช่วยเต็มที่เลย แต่จะให้ดิฉันให้การเท็จทำไม่ได้ ฉันรู้นะว่าเรื่องนี้ต้องถึงศาลและสู้คดีกันหนักด้วย ท่านสารวัตรใหญ่ก็รู้ที่คะว่า นายอานนท์กับพวกจะต้องเป็นทนายความให้ฝ่ายโน้น สารวัตรใหญ่อรุณเหงื่อแตกบ้าง แล้วคุณฤดีจะให้การแบบไหนบอกผมสิ เห็นยังไงก็ให้การไปตามนั้น แล้วดีก็เสร็จนะสิครับโพล่งออกมาเอ๊ะ เรื่องนั้นไม่รู้นะคะเสร็จไม่เสร็จนะ รู้แต่เพียงว่าถ้าใช้ดิฉันกับคนขับรถให้การแล้วก็ขอให้การตามความเป็นจริง ไม่มีการให้การเท็จเด็ดขาด คุณต้องการอะไรถึงได้ให้การแบบนี้ อรุณถามเสียงกระชากอย่างลืมตัว ดิฉัน ต้องการให้กฎหมายเป็นกติกาสังคมที่ศักดิ์สิทธิ์ ดิฉันเกลียดผู้ละเมิดกฎหมาย และเกลียดการใช้กฎหมู่ขู่เข็นกฎหมาย แบบที่นายอานนท์กับพวกกระทำอยู่ บอกได้คำเดียวว่าเกลียดเข้าไส้ ผมไม่เข้าใจเลย ทำไมคุณราตรีถึงมีอุดมการณ์ในตอนนี้ เอ้า ก็ได้ฉันเรียนกฎหมายนี่คะ บอกท่านสารวัตรใหญ่พจน์ไปแล้วเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ฉันเรียนคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเปิดได้หลายชุดวิชาแล้ว กฎหมายอาญานี่ก็เพิ่งสอบผ่านไป คนเราเมื่อเรียนกฎหมายแล้ว รู้ซึ้งถึงกติกาของสังคมแล้วก็ต้องใช้กฎหมายให้ถูกที่ถูกทางสิคะ ดิฉันยอมไม่ได้เด็ดขาด ที่จะละเมิดกฎหมาย ยิ่งกฎหมู่ยิ่งเกลียด นี่คุณมีเจตนาจะฆ่าฤดีแบบนี้สิ สัตว์หน้าทันทีฆ่าไปทำไม คนรู้จักมักคุ้น ที่ดินดิฉันก็จะช่วยซื้อไว้ เป็นเงินตั้งหลายสิบล้านนะคะ ถ้าเกลียดก็จะติดต่อทำไม ผมไม่เข้าใจคุณเลย ราตรีหัวเราะเสียงสดใส ถ้าสารวัตรใหญ่เข้าใจทำเป็นไม่เข้าใจกันมั้งคะ คุณมีอุดมการณ์งั้นเหรอ คนเราก็ต้องมีจุดยืนไม่ใช่เหรอ ได้โปรดเข้าใจอีกนิดว่าดิฉันไม่ได้มีเจตนาจะเข่นฆ่าคุณฤดีเลย แต่ฉันมีเจตนาดีต่อสังคมนะ ถ้าสังคมดีแล้ว ประเทศชาติเราก็ดีด้วย ตัวเราทุกคนทุกคนก็จะสบาย แต่ถ้าสังคมยังฟอนเฟะอยู่เช่นนี้แล้วก็ ตัวเราจะอยู่ไม่ได้แน่ มือขยาวก็สาวได้สายเอา คนมีเงินคนมีอำนาจคนมีอิทธิพล คนมีความรู้มากทำอะไรก็ได้แต่เอาเปรียบคนจนดิฉันเกลียดที่สุดค่ะเฮ้ย พันตำรวจโทอรุณหลุดปากหน้าตึงลุกขึ้นเดินออกไปจากห้อง ไม่ลืมคว้ามือถือของตัวเองมาด้วยแล้วดึงเสาอากาศกดรหัสนั้นทันที แนบหูฟัง ฮัลโหลบ้านคุณประจวบค่ะ ผมพันตำรวจโทอรุณสารวัตรใหญ่กองเมืองขอเรียนสายคุณประจวบด้วยครับ สักครู่นะคะ เดี๋ยวเดียวเท่านั้นเสียงห้าวดังขึ้น ฮัลโหลสารวัตรใหญ่มีอะไรหรือท่านครับ เดี๋ยวนี้ผมระดีแฟนผม คุณสายใจอยู่ที่โรงพักเวียงรองอ๋อ แล้วราตรีไปถึงยังล่ะ ถึงแล้วครับเขากำลังเป็นปัญหากันอยู่เดี๋ยวนี้แหละเอ๊ะ ปัญหาอะไรไหนบอกผมมาสิ เสียงในประจวบรอเดียว คืองี้ครับท่าน รูปคดีนั้นถ้าเราจะให้ฤดีแฟนผมหลุด จะต้องเปลี่ยนรูปคดีสมัย เอาเป็นว่าให้ผู้ตายมีปืน ใช้สันปืนทุบกระจกแล้วจ่อยิงฤดีเมียภรรยาผม จากนั้นภรรยาผมก็ยิงป้องกันตัวถึงจะหลุดครับเอา ก็ต้องออกแบบนั้นอยู่แล้วนี่ แต่คุณราตรีนะครับไม่ยอมให้การแบบนั้นฮะ แล้วราตรีให้การแบบไหน ถามเสียงรัวมาอีก จะให้การตามความเป็นไปจริงคือผู้ตายไม่มีอาวุธอะไร มีแค่ไม้ทุบกระจก และยังใช้การว่าฤดีภรรยาผมเจตนาจะยิงไม่ได้ป้องกันอะไรแบบนี้ก็เสร็จกันเท่านั้นนะครับ ราตรีเขาคิดอะไรของเขานะ ผมนึกว่าท่านมีบัญชามาแบบนั้น เฮ้ยพูดเป็นเล่นนะ ผมเกี่ยวอะไรด้วยเล่าอีกอย่างผมทำไมจะต้องทำแบบนั้นด้วย มีเหตุผลอันใดคุณนารดีก็ไปมาหาสู่ผมเสมอๆช่วยงานช่วยการผมมาตลอด เราต่างก็มีผลประโยชน์ต่อกันหลายงานหลายเงินคุณก็รู้ นั่นนะสิครับผมก็พูดถึงได้แปลกใจมาก ที่คุณบราตรีมายอมช่วยพวกเราแบบนี้เดี๋ยวก่อน ตอนนั้นบราตรีอยู่ในเหตุการณ์หรือไม่ล่ะอยู่สิครับแต่อยู่นอกรถกับนายเบิ้มห่างแค่ไม่กี่วาบ้าราตรีคิดยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะโทรถามราตรีนะเดี๋ยวก่อนท่าน มีอะไรหรือ คนบราตรีเรียนกฎหมายจริงนะครับจริงสิ ปี2ปี3ปีละมั้ง เขาเรียนมหาวิทยาลัยเปิดตั้งแต่อยู่บ้านเกิด ตอนนี้ก็ได้หลายชุดวิชาและใกล้จะจบแล้วมีอะไรหรือ ตอนแรกผมเข้าใจว่าคนราตรีไม่รู้กฎหมาย เลยไม่เข้าใจเจตนาของรูปคดีที่เราสร้างขึ้น พอมองว่าคนบราตรีเรียนกฎหมายถึงได้แปลกใจว่าเข้าใจดีแล้วทำไมไม่ช่วยพวกเดียวกัน เรายุติตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะโทรถามราตรีครับผม แล้วดีกับสายใจกรูกันเข้ามานั่งหน้าโต๊ะสารวัตรใหญ่หันมาถามเกือบจะพร้อมๆกันเสียงรัวเรือปือ คุณทำแบบนี้ได้ยังไงคุณราตรีฉันก็ตายนะสิ เอ๊ะ เรื่องตายไม่ตายดิฉันว่า เป็นเรื่องของศาลนะคะ ฉันบอกไปแล้วว่า ไม่ขอให้การเป็นเท็จเด็ดขาด คุณเป็นเจตนาอะไร สายใจ ถามเสียงเครียด ก่อนที่ราตรีจะได้ตอบคำพูด เสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นเสียก่อนหล่อน รีบรับโทรศัพท์ กดโฟนแล้วพูดฮัลโหล ราตรีเหรอดิฉันนะคุณ มีอะไรเหรอคะ ตอนนี้ดิฉันนั่งตรงหน้าท่านสารวัตรใหญ่พจน์ค่ะ ขณะนั้นพันตำรวจโทอรุณเข้ามาในห้อง มีสีหน้าเคร่งเครียดยิ่ง พันตำรวจโทพจน์ คุณนายฤดีคุณนายสายใจ จ้องสายตามาที่ราตรีบนจุดเดียว ต่างก็รู้ว่าพันตำรวจโทอรุณออกไปโทรศัพท์ คุยกันนายประจวบอย่างแน่นอน ต่างก็เงี่ยหูฟังกันหมด หนูไม่ยอมให้การตามที่สารวัตรใหญ่อรุณขอร้องกันเลยค่ะ ทำไมล่ะ ดิฉันไม่อาจให้การเท็จได้ เพราะเรื่องนี้เชื่อแน่ว่า จะต้องมีการสู้กันในชั้นศาล ถ้าหนูให้การตามความเป็นจริง คนอะไรดีติดคุกนะ บอกให้ได้เลยแม้จะกระทำเป็นประมาทก็3 ปีเป็นอย่างน้อย ถ้ามีเจตนาก็20 ปีป้องกันตัวทำให้เกินกว่าเหตุหลุดทันที อย่างที่ทางพวกเขาสร้างรูปคดีขึ้นนี่แหละ ดิฉันขอให้การตามความเป็นจริงค่ะ จะจับประตัดหัวโค้แห้งอย่างไร ฉันก็ขอให้การตามนั้น พวกเขาคงไม่พอใจหนูแน่ๆ ดิฉันไม่สนใจเรื่องไม่พอใจหรือพอใจและไม่แคร์ด้วยค่ะ สิ่งที่ฉันแคร์มากคือ จะคนมีคนจนคนมีอิทธิพล หรือเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่ไหนก็ช่าง จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเสมอค่ะ ถ้าสังคมใดผู้คนไม่เคารพกฎหมาย ละเมิดกันบ่อยๆแล้วก็สังคมนั้น มันจะเสื่อมทรามทันที ดิฉันเกลียดพวกนายอานนท์เข้ากระดูกดำ ก็เพราะละเมิดกฎหมาย แถมไม่ใช้กฎหมู่ขู่เข็นกฎหมาย แล้วดิฉันใช้การเป็นเท็จได้อย่างไรคะคุณ ขอยืนยันจะให้การตามความเป็นจริงค่ะ งั้นพวกเขาคงไม่เอาหนูเป็นพยานแน่ๆไม่เป็นไรค่ะไม่เอาก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าฝ่ายผู้ตายมาขอให้ดิฉันเป็นพยาน ดิฉันเป็นพยานให้ทันที และจะขอพูดตามความเป็นจริงด้วยค่ะ ราตรีพูดเสียชัดถ้อยชัดคำ คล้ายมีเจตนาให้คนในนั้นทั้งหมดได้ยินจุดยืนของหล่อนด้วย คนทั้งหมดในนั้นน่าบอกไม่ถูก โดยเฉพาะพันตำรวจโทรุนถึงกับกัดฟันกอดกอดโดยไม่รู้สึกตัว หนูกำลังสร้างศัตรูนะไม่เป็นไรค่ะตายเพราะการให้ตามความเป็นจริง ก็ไม่เสียดายชีวา แต่ถ้าตายเพราะให้การเท็จแล้วก็ดิฉันจะเสียใจมากค่ะ เฮ้ย ถ้าจะเบิ่มมันถูกขอเป็นพยานนะหนูจะว่าอย่างไรบอกตามตรงสิ เป็นเรื่องของนายเบิ้ม คุณอย่าลืมนะคะ นายเบิ้มอยู่กับดิฉันตลอดเวลา ฉะนั้นจะต้องให้การเหมือนดิฉัน ให้การนอกนั้นโดนให้การเท็จดิฉันไม่รับรู้ด้วยค่ะ หนูช่วยยื่นมือถือให้กับสารวัตรใหญ่อรุณด้วยค่ะ ท่านคะ คุณประจวบจะพูดกับท่านค่ะ สารวัตรใหญ่กองเมือง รับมือถือมาทันทีฮัลโหล ผมอรุณครับ คุณคงได้ยินภรรยาผมพูดแล้วใช่ไหมได้ยินแล้วครับ ตกลง คุณจะเอาอย่างไร ก็คงจะเอาคุณราตรีเป็นพยานไม่ได้อย่างแน่นอน อรุณเอ่ย พร้อมทั้งเหลือบตามองราตรีนิดหนึ่ง ซึ่งหล่อนก็วางสีหน้าเป็นปกติไม่ยินดียินร้ายอะไร ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ไม่เป็นไรครับผมผ่านคดีแบบนี้มามากแล้ว ผมก็จะต้องเข้าไปหาชาวบ้านสัก 2-3 คนที่เป็นชาวบ้านที่นั่น เพื่อปั้นให้เป็นพยานฝ่ายผมให้จงได้ เรื่องอื่นคงไว้ว่ากันทีหลัง ผมจะช่วยด้านไหนได้ โปรดบอกเลยนะครับ ครับขอบคุณท่านมากขอสวัสดีก่อนนะครับ สารวัตรใหญ่อรุณยื่นมือถือให้กับราตรีเขากัดกรามนิ่ง ไม่กล้าที่จะเอ่ยอะไรออกมาเพราะบารมีนายประจวบยังแรงอยู่ ถึงอย่างไรราตรีก็ยังเป็นเมียนายประจวบที่ถูกต้องตามกฎหมาย เขาจึงรีบโบกมือห้ามคนทั้งหมดไว้ แต่หันมาบอกราตรีด้วยเสียงที่ข่มความรู้สึกลงแล้ว ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่อุตส่าห์มาถึงที่นี่ ไม่เป็นไรค่ะดิฉันก็ต้องขอลาสวัสดีค่ะ ไหว้จนครบคน คุณนายอย่าลืมเรื่องที่ดินนะคะ พร้อมเมื่อไรเราจัดการทันทีทางด้านเงินดิฉันพร้อมตลอดเวลาค่ะค่ะค่ะ และดีเสียงแปลงป่าที่สุด สุดที่จะระงับได้ จากนั้นราตรีก็ออกไปจากห้องสารวัตรใหญ่พจน์ รับร่างสะสวยนั้นแล้วดีก็ออกนิ้วก่อนใครมันจะบ้าหรือไงเนี่ย นั่นสิฉันไม่เข้าใจเลยสักนิด สายใจเสริมขึ้น ฟังนะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาเสียแล้วผมว่าหล่อนจะต้องมีอะไรลึกๆแฝงอยู่ไปแน่ ไม่ฉะนั้นจะกล้าพูดออกมาฉะนั้นเหรอ สารวัตรใหญ่อรุณเอ่ย คุณประจวบหนุนใช่ไหมพี่ คิดว่าไม่นะพจน์เมื่อกี้โทรคุยแล้วท่านประจวบ ก็ปฏิเสธแข็งขันนะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมว่าราตรีต้องมีแผนอะไรสักอย่างที่พอเราคิดไม่ถึงกัน เอ๊ะแผนอะไร ฉันนึกออกแล้ว ราตรีจะต้องบีบราคาที่ลงไปอีกเท่าตัวแน่ๆถึงจะยอมมาให้เป็นพยาน ดีโพร่งขึ้น สายใจเสริมทันที เห็นที่จริงนะ และแผนแอยับยนต์นี้จะต้องถูกบงการจากคุณประจวบแน่นอน เพราะรายนั้นเขาหัวกันค้ามาก และคงถ่ายทอดศิลปะแบบนี้ให้ราตรี ถ้าเป็นแบบนี้จริงคงจะแย่นะครับ เพราะเราไม่มีทางเลือกซะด้วยสิ สารเรพจน์เอ่ยเบาๆสีหน้าสีตาบ่งบอกอาการยุ่งยากใจ เราไม่เอาราตรีเป็นพยานไม่ได้เหรอ คุณนฤดีถาม ก็ได้ครับแต่ผมกลัวที่สุดคือถ้าราตรีไปเป็นพยานฝ่ายนู้น จะเบิ่มคนขับรถอีกคนแล้วทางเราก็เสร็จกัน พวกเดียวกันอย่าให้การไม่เหมือนกัน ศาลสมัยนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ ที่ไม่เหมือนก่อนคือเดี๋ยวนี้ผู้พิพากษาหนุ่มๆที่มีอุดมการณ์สูงมีมาก ไม่เห็นแก่อามิสสินจ้างใดๆด้วย เพราะลูกคนร่ำรวยทั้งมันที่มาเป็น ไม่ใช่ลูกอยากคนยากจนเหมือนสมัยก่อน เพราะงั้นการตัดสินคดีสมัยนี้เที่ยงตรงที่สุด งั้นเอาไงดีคะคุณอรุณ สายใจหันไปถามพันตำรวจโทอรุณ ซึ่งกำลังใช้ความคิดอยู่ เลยดีอะไรคะคุณพี่ เรื่องที่ราตรีมีท่าทียังไงบ้าง ก็เห็นว่าอะไรอีกนี่คะ ถ้าคนสายใจลดให้อีก 4% ก็จะซื้อทันที ผมดูๆแล้วราตรีไม่มีท่าทีเรื่องผิดผิวเลย ในอันที่จะเอาเรื่องการเป็นพยานมากดดัน อรุณเอ่ยเสียงขรึม แปลว่าคุณพี่ไม่ยอมเชื่อว่าราตรีใช้เรื่องการเป็นพยานให้เราเพื่อกดดันให้ลดราคาที่ลงอย่างนั้นเหรอคะ พี่คิดแบบนั้นนะ งั้นราตรีทำไมไม่ยอมเป็นพยานให้เราล่ะ ในเมื่อไม่มีเรื่องกดดันราคาที่ดินแล้วก็ นั่นนะสิ กำลังคิดอยู่เนี่ยหรือเป็นพวกบ้าอุดมการณ์ ใช่แล้วฉันเพิ่งนึกออก สายใจโพล่งขึ้น ทั้งหมดเพ่งสายตามาที่คุณนายรองผู้กำกับ ถามเกือบจะเป็นเสียงเดียวกัน อะไรเหรอ มันเป็นคนบ้าอุดมการณ์จริงๆแหละ แล้วดีนึกออกยังตอนที่มันโดนไอ้เขา ลากตัวจะไปข่มขืนแต่ชาวบ้านช่วยไว้ได้ ชาวบ้านช่วยกันมัดไอ้บ้ากามคนนั้นเอาไว้ในถ้ำ แต่นางราตรีกลับให้ปล่อยไปดื้อๆ จริงหรือค่ะคุณนาย และดี รีบสนับสนุนทันที งั้นกับพวกบ้าอุดมการณ์แน่ๆมันยังเรียนรัฐศาสตร์อยู่เลย เอาไงดีเนี่ย พันตำรวจโทพจน์เสียงสะท้าน ผมเข้าราคิดอีก2 วันว่าจะแก้ไขอย่างไรตอนนี้ผัดฟ้องไปด้วยก่อนนะพจน์ ได้ครับ ไอ้เรื่องที่จะปั้นพยานเท็จเข้าใส่คงจะทำไม่ได้เสียแล้วเพราะศาลจะไม่ยอมเชื่อ ถ้าราตรีก็จะเบิ่มเสือกไปเป็นพยานให้ฝ่ายโน้นแปลว่าใช่ เราต้องหาวิธีไม่ให้มันทั้งสองไปเป็นพยานให้ฝ่ายโน้น ถ้ามันไม่ยอมเป็นให้ฝ่ายเราแล้วก็ สารวัตรใหญ่อรุณ กล่าวในที่สุด นายประจวบ เข้าไปโอบกอดภริยาแสนสวยเมื่อหล่อนก้าวลงจากรถพาไปนั่งโต๊ะที่ป่าหิน ใกล้ๆน้ำตกจำลองขนาดใหญ่ ซึ่งณที่นั้นมีเบียร์เย็นเจี๊ยบต้องรออยู่แล้ว โดยคนใช้รีบรินใส่เต็มปรีทั้งสองแก้วและหลบหน้าไป ทั้งคู่จิบเบียร์คนละครึ่งแก้ว จากความเย็นของเครื่องดื่มรสชาติฝาดๆขมๆนี้ ทำให้คนทั้งสองสดชื่นขึ้นทีละนิด โดยเฉพาะเมื่อหมดแก้วบางสูง เฮ้ยก็ยังเชื่อ หนูสดชื่นขึ้นไหมเอ่ยค่ะ เสี่ยจวบรีบหยิบแก้วไปไกลตัวเพราะคนใช้ปรีเข้ามารินอีกครั้งอย่างรู้หน้าที่ เมื่อคนใช้หลบหน้าไปแล้วเข้าเอ่ยขึ้นช้าๆเนิบๆแต่ท่าทางยังยิ้มแย้มเหมือนเดิม ที่หนูสั่งไว้เรื่องอัดเทปพวกนักการเมืองที่เขาพบฉันแล้วมีการสนทนานั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้วว่างไว้ฟังสิ หนูจะได้เกิดทักษะด้านการเมืองมากยิ่งขึ้น ขอบคุณมากค่ะ นี่หนู สารวัตรใหญ่อรุณเกี่ยวกราดกับหนูไหมก็มีบ้างค่ะแต่ฉันไม่สนใจ สักวันจะต้องดัดนิสัยตำรวจพวกนี้ที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่คำนึงถึงกรอบกฎหมาย ทั้งที่ตัวเองเป็นผู้รักษากฎหมายแท้ๆหมายความว่าที่หนูไม่ยอมให้การเป็นเท็จเพราะต้องการ ดัดนิสัยพวกตำรวจที่ชอบใช้อำนาจนอกระบบใช่ไหมจ๊ะ นั่นเป็นส่วนหนึ่งค่ะ อีกหลายๆส่วนดิฉันต้องการ ให้คำกล่าวที่ว่าคนมีเงิน คนมีอิทธิพลคนมีสมัครพรรคพวกเป็นคดีความเมื่อไรหลุดตั้งแต่ในมุ้งให้หมดไปบ้างค่ะ นายประจวบหัวเราะกาก หนูคำพูดของนี้มาจากไหนกันจ๊ะฟังแล้วขอท่าเป็นบ้าเลย ก็จากพวกตำรวจใหญ่ๆนั่นแหละค่ะ ดิฉันก็เลยจำขึ้นใจมีโอกาสเมื่อไหร่ จะทลายกำแพงอำนาจเหล่านี้ให้หมดไป ความจริงดิฉันไม่ได้มีสาเหตุโกรธเคืองใดๆกับคุณนายละดีเลย นั่นนะสิแต่คุณนายละดีโกรธหนูแน่รวมทั้งสารวัตรใหญ่อรุณด้วยหนูต้องระวังตัวบ้างนะ คนพวกนี้ลอบกัดเป็นสิ่งที่ถนัดที่สุด ถ้าเป็นภาษานักการเมืองก็พวกชอบแทงข้างหลังนั่นแหละ ค่ะ ดิฉันระวังตัวตลอดเวลาค่ะ เกิดอดีติดคุกจริงๆหนูจะพอใจไหม พอใจในบ้านผลทางกฎหมายค่ะ เพราะใครที่กระทำผิดย่อมได้รับผลตามกฎหมายแต่ในด้านส่วนตัวแล้วไม่พอใจหรอกค่ะ เพราะเรามาคุ้นกันไม่อยากให้ไปลำบาก งั้นหนูรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีเถอะ ในเมื่อมีอุดมการณ์เช่นนี้แล้ว ย่อมจะมีอนาคตทางการเมืองแต่หนูเอ้ย ไอ้บนเส้นทางการเมืองใครผ่านเส้นทางนี้เลือดโชกด้วยกันทุกคนนั่นแหละ ดิฉันพร้อมค่ะ คุณต้องติวเข้มดิฉันนะคะ มันแน่นอนอยู่แล้ว แต่บอกตามตรงนะนักการเมืองหญิงไม่ค่อยโตและมีข้อจำกัดด้วยดิฉันจะพยายามค่ะ เมื่อเช้านี้หนูโทรมาว่าถ้าฝ่ายคนตายจะขอให้ไปเป็นพยานหนูพร้อมจะไปเป็นงั้นเหรอค่ะ คุณเป็นคนเห็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องนี้ฉันขอให้ข้อเสนอแนะนิดนึงว่า ควรระวังตัวให้จงหนัก อรุณไม่ยอมให้หนูไปทำแบบนั้นง่ายๆหรอก เพราะถ้าหนูหรือไอ้เบิ้มหลุดไปทางนู้นได้ ละดีพังทันทีเพราะงั้นอรุณไม่ต้องทำทุกวิธีทางละ ค่ะดิฉันเข้าใจแล้วค่ะ เอาละเอาละเราพับเรื่องหนักไว้แค่นี้ก่อน พ่อแม่หนูว่าไงบ้าง ก็ดีใจนะคะ ถามอุตลุดเลย ดิฉันนั่งตอบคำถาม พ่อแม่พี่น้องค้างแทบค้างนะ <laughs> นายประจวบหัวเราะ ถึงงั้นเชียวเหรอหนู ดูแล้วมีความสุขดีนะ สังคมบ้านนอกยังเป็นคงสังคม family ที่เหนียวแน่นอยู่ค่ะ พี่น้องยังเกาะกลุ่มกันเหนียวแน่น พูดได้ง่ายว่านับญาติอย่างหนักค่ะเหรอ แล้วฉันล่ะเขาว่ายังไงบ้าง ก็ถามให้วุ่นไปหมด ฉันก็บอกว่าคุณติดธุระสำคัญมาไม่ได้ วันหลังจะพามาโชว์ตัว ไม่ได้กลัวว่าจะไม่ได้เห็นหน้าหรอกเหรอ <laughs> ว้าไอเราก็52แล้วหนุ่มใหญ่ไปหน่อยเอาไงดีผมเผ้าก็ไม่ดกปกอะไรมันมาก่อนสีดอกเราแซมซะเลยสิไม่เห็นแปลกนี่คะคุณยัง smart อยู่ พูดจริงเหรอหนู จริงค่ะไม่อายแน่นะแต่ฉันไปโชว์ตัวให้ญาติๆหนูดู สันหน้าไม่หลอกค่ะ แล้วพ่อแม่หนูอายุเท่าไหร่ ว่าจะทำตั้งหลายครั้งแล้วก็ลืมไปทุกครั้ง 52เท่าคุณอะไรคะแม่50บอกเบาๆมีอายนิดฮะ ลูกเขยอายุเท่าพ่อตาแม่ยายยงละทีนี้เวลาเจอหน้ากันจะเรียกอย่างไรถึงไม่ได้คิดขวงใจว่าเรียกพี่สิคะเฮ้ยมีเหรอลูกเขยเรียกพ่อตาว่าพี่ จะไปรู้เลย <laughs> ค้อนกบขับแล้วก็อมยิ้ม จากนั้นทั้งสองก็คอเคลียร์กันเข้าไปในบ้านก่อนที่วัวแก่จะทันได้กินหญ้าอ่อนเนื่องจากห่างหลายวันเต็มที่ราตรีหันมายันหน้าอกเขาไว้ถามอะไรหน่อย ว่ามาสิจ๊ะ เมื่อคืนดิฉันจะไปจัดการเรื่องที่ดิน คุณให้โอนเป็นชื่อของดิฉันใช่ไหมคะใช่สิจ๊ะเบิกเงินไปให้พอ ดิฉันจะเอาไปทำอะไร คุณไม่ว่าอะไรใช่ไหม แน่นอนเป็นสิทธิ์ของหนูแล้วนี่ จะทำอะไรฉันไม่ว่าเลยตามใจทุกอย่าง จะซื้อจะขายต่อเพื่อจะเอากำไรก็ไม่ว่าจะลงทุนทำรีสอร์ทก็สุดแท้แต่ เอาเป็นว่าฉันไม่เกี่ยวข้องโดยก็แล้วกันขอบคุณคุณมากค่ะ เขย่งขึ้นจูบปลายคางเขา จากนั้นราตรีก็ตัวลอยพ่อถูกอุ้มไปตกที่เตียงหนานุ่ม ทั้งคู่มีความสุขด้วยกัน วัวแก่เลาะเล็มหญ้าอ่อนอย่างใจเย็นและมีจังหวะจากโคนที่สุด หญ้าอ่อนนั้นเร่าก็ผิวสะบัดไหวเอง เลยทำให้วัวแก่ ได้แก่ใจขวิดไม่ฟังเสียงเหมือนกัน บ่ายจัดของวันนี้ รถตู้สีขาวแล่นฝุ่นตลบเข้ามาอย่างหมู่บ้านเวียงสา จอดกึกที่หน้าบ้านหนานจันทร์ ซึ่งผู้นำหมู่บ้านกลับจากการเอาวัวไปกินน้ำพอดีต้องเบิกตากว้าง เมื่อคนที่ก้าวลงมาจากรถตู้คือ คนที่เขารู้จักดีคนลาตี หนานจันทร์ร้องทักเสียงดังพร้อมกับส่งเชือกวัวให้หลาน นำวัวไปล่ามในที่ของมัน พี่หนานจันทร์จูงวัวไปไหนมาเหรอก็พาไปกินน้ำล่ะครับ เชิญคุณลาตีขึ้นบนบ้านก่อนเบิ้มขึ้นบ้านก่อนนะ คนขับรถไม่พูดอะไรได้แต่พยักหน้า เดินตามก้นนายหญิงของมันขึ้นไป บ้านนอกคอกนานั้นคนโทก็จอกน้ำเป็นสิ่งที่รับแขกมานมนานแล้ว ราตรีรับจอกน้ำมาดื่มอย่างสนิทปากสนิทคอ เพราะไปชนบทมาก่อน ขอบใจ น้ำจากคนโทเนี่ยหอมกลิ่นดิน ไม่ได้ดื่มสนานนี่พี่หนาน นายนอนกับพวกอยู่ไหม นานจันหน้าเบะ ไม่อยู่ครับไปหลายวันแล้วแต่ว่าจะกลับเย็นนี้ดีฉันอยากพบพวกเขาหน่อย ผมว่า คนลาตรีอย่าพบพวกเขาเลยครับ ผมเกรงจะกระทบกระทั่งกันอีก อานนท์กับพวกเขาแรง คนลาตรีก็ไม่ยอมคนผมรักและนับถือทั้งสองฝ่ายนะครับเหรอ พวกนี้ฉัน ยิ่งอยากพบสามคนนั่น ยังไงแล้ว เรียกมาที่บ้านพี่หนากันแล้วกัน หรือให้ฉันไปพบพวกเขาถึงกระต๊อบนั่นเลย โอ้อย่าดีกว่านะครับเอาเป็นว่าถ้าบอกเข้ามาผมจะให้คนของผมไปบอกให้มาพบคุณราตรีที่นี่ก็แล้วกัน ดี นี่พี่หนาน นายแสงไปไหนซะล่ะ มันหายไปจากหมู่บ้านตั้งแต่วันนั้นแล้ว คุณราตรีถามถึงมันอีกทำไมครับไอ้คนระยำพันนั้น ก็คิดถึงนะสิฮะ หนานจันสะดุ้งโหยงเบิกตากว้าง คิดทำไมครับไอ้นรกตัวนั้นเป็นผมยังจะสั่งลาดตัวด้วยซ้ำ นี่พี่หนาน คนเราเน่ะวันนี้อาจยังไม่สำนึก สักวันจะต้องสำนึกองคุริมานเป็นโจรร้อยศพยังสำนึกได้ เพราะงั้นอย่ามองคนในแง่ร้ายเกินไปนะ ฉันอ่านหนังสือมามาก ผู้ประพันธ์เขาบอกว่าคนที่ร้ายกับเราอาจดีกับเราก็ได้มันไม่แน่หรอกแต่คนอย่างไอ้แสง ไม่มีวันดีกับใครหรอกเชื่อผมสิคุณราตรี คุณปล่อยมันไปแทนที่มันจะหันมาขอบใจหรือแสดงไมตรีสักนิดก็ไม่มีเลย แล้วท่าทางมันยังอาฆาตมาดร้ายอีกด้วย ไม่เอานะพี่หนาน พี่หนานก็บวชเรียนมาแล้ว น่าจะเอาคำพระคำเจ้ามาข่มใจเสียบ้างล่ะ เวรระงับด้วยการไม่จองเวรหรือ ธรรมมาโนปิโยโหติ แปลว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ถอนใจเฮือกใหญ่คลายได้คิด เพราะคนบวชเรียนมาแล้วย่อมเป็นคนขโลบาง ครับ ผมจะพยายามทำอย่างที่คุณราตรีว่า แต่เรื่องราวที่ผ่านมามันเครียดมันขมิ้งเกลียว เลยทำให้ผมลืมเรื่องธรรมะธรรมโมไปเสียสนิท ทั้งที่ผมก็บวชเรียนมาอย่างที่คุณราตรีว่าจริงๆด้วย แล้วงานศพนายแก้วเป็นไงบ้าง ฉันไม่ได้มาร่วมบุญด้วย เผาไปเรียบร้อยแล้วครับ ไว้ที่วัดเวียงสาเลยไปนี่แหละ ไว้แค่3 วันครับอ๋อเหรอแล้วตอนนี้นายแก่นล่ะไอ้นั่นหอบเงินแสนไปซื้อที่ใกล้อำเภอโน่น ตอนนี้สบายไปแล้ว เห็นมันบอกว่ามันจะขายอาหารพื้นเมืองที่หน้าบ้าน มันเป็นคนที่มีฝีมือทำลาบทำรูมากไอ้หมอนั่นนะ ก็ดีใจด้วย เฮ้ยนี่คุณราตรีคงจะมาพูดเรื่องที่ดินตรงนี้ใช่ไหมครับ จ้ะฉันซื้อไว้หมดแล้ว นานจันก้มหน้าถอนหายใจ ถ้าเป็นคุณราตรีแล้วผมคงจะไม่ต่อต้านอะไร ผมจะชักชวนชาวบ้านออกไปอย่างสงบครับ แล้วจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะ ก็คงไปอยู่ที่ป่าสงวนที่เราเดินผ่านกันไป ตรงนั้นมีน้ำท่าพอได้อยู่แต่ต้องไปบุกรุกกันอีก หัวหน้าชาวบ้านเอ่ยเสียงเครือ ราตรีไม่ต่อความในเรื่องนี้กลับเปลี่ยนเรื่อง พี่หนานอย่าลืมนะ ถ้านายอนนท์กับพวกมาให้เด็กไปตามมาพบฉันด้วยครับไม่ลืม พี่หนานหาไก่พื้นเมืองมาต้มยำแบบฉีกเนื้อตำน้ำพริกใส่เครื่องเทศหอมให้ฉันสักตัวสิ ได้ครับคุณราตรีกรุณารอสักครู่เดี๋ยวผมจะสั่งให้ร้านจัดการให้ นานจันไม่รอฟังอะไรลงเรือนไปทันที เบิ้มขยับเข้ามา คนราตรีจะรอพบไอ้สามคนนั้นทำไมหรอครับ เธอคิดว่าฉันรอพบพวกเขาทำไมล่ะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ เธอคอยดูก็แล้วกัน น่าจะพาคนของเรามาเยอะๆนะ ฉันชอบบุกเดียวนะเบิ้ม คนลาตีเนี่ยใจถึงจริงๆผมชักยอมใจซะแล้ว เอ้าทำไมยอมมันง่ายอย่างนี้ล่ะ เบิ้มถอนใจบ้าง คนเรา ถึงหาได้ง่ายๆที่ไหนกันล่ะครับ ถ้าเป็นผมก็คงไม่กล้ามาที่นี่อีก คนเรานะเบิ้ม ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจต้องสู้สิถึงจะชนะอย่างที่เพลงว่าน่ะ คนราตรีจะเจรจาด้วยดีใช่ไหมครับที่ให้ชาวบ้านออกไปจากที่นี่คิดว่างั้นนะ แต่ผมว่าไอ้อานนท์กับพวกคงไม่ยอมแน่ๆก็ต้องพูดจากันก่อน ยังไม่ได้พูดจากัน จะไปรู้ล่วงหน้าที่อย่างไรว่าเขาไม่ยอม ผมมันเป็นนักศึกษาหกแคมมาก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวก็รู้ เธอเตรียมตัวให้ดีก็แล้วกัน ไม่ต้องห่วงครับผมยิงหมดแม็กแน่ๆเลย จะไม่เธอเตรียมปืนจะยิงใคร จะให้เธอเตรียมออกรถต่างหากฮะแต่ก็ดีครับ เรามาแค่สองคน ไม่สู้เป็นดีที่สุดฉันก็ว่างั้น ขณะนั้นหนานจันกลับขึ้นมาบนเรือนอีกครั้ง ทรุดตัวนั่งที่เดิมอีกครั้ง เอ่ยด้วยสีหน้าและซุ้มเสียงที่แปลงปรา รอสักครู่นะครับ ผมให้หลานสาวจัดการแล้วผมต้ม3ตัวเลยเพื่ออานนท์ด้วยตอนนี้มาแล้ว ผมให้เด็กไปบอกแล้วครับ เบิ่ม ไหวตัวนิด มันรู้ดีว่าเดี๋ยวจะต้องมีการปะทะคารมกันขึ้นแน่แน่ ราตรีกับเฉยเสีย พูดเรื่องอื่นต่อ ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่มีอาชีพอะไร ทำสวนสองฝั่งโกกครับ หน้านี้น้ำลดมันมีที่ข้างๆเลยทำสวนผักกันตลอดเอาเป็ดเอาไก่ไปเลี้ยงกันด้วยวัวควายก็ได้อาศัยน้ำกก ถ้าย้ายไปก็คงลำบากหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอกครับถึงข่าวไปก็ต้องไป คนราตรีสบายใจได้ครับ ขอบใจนะพี่หนาน ที่ให้ความร่วมมืออย่างดีไม่เป็นไรครับ บอกเสียงเบาวิว ขณะนั้นชาวบ้านหลายคนทยอยขึ้นมาบนบ้าน พอเห็นรถตู้มาอีกแล้ว และรู้ตัวว่าจะต้องมีเรื่องกันอีก หรือไม่ก็ต้องถูกสั่งย้ายออกไป แต่ชาวบ้านเหล่านั้นยังไม่ถามไถ่อะไรจากหนาน คงนั่งมองเฉยๆ เดี๋ยวเดียวเท่านั้นปิกอัพคันหนึ่งแล่นมาจอดที่หน้าบ้านและมีคนลงมา3 คนเสียงปิดประตูดังปึงปัง ทั้งสาม รีบขึ้นมาบนบ้าน ชาวบ้านหลีกทางให้ทันที คุณลาตีมาพวกคนเพิ่งมาถึงคงยังไม่หายเหนื่อยสินะไม่เป็นไรหนานจัน คุณลาตีมานานยังครับ อานนท์หันไปถามก่อนหน้าสักครึ่งชั่วโมง บอกห้วนๆสายตาจ้องสามหนุ่มไม่หวาดหวั่นใดๆอย่าเพิ่งคุยอะไรตอนนี้เลย ดื่มท่าเย็นๆก่อน ใจจะได้เย็น นานจันรีบบอก พอเห็นสามหนุ่มนั้นตั้งท่า จะถล่มแม่เลี้ยงสาวเข้าให้แล้ว ยุทธกับสถิตดื่มน้ำอักๆแล้วปล่อยลมหายใจออกมาดังๆอานนท์ไม่ดื่มกลับเอ่ยขึ้น ตกลงที่ดินทั้งสองแปลงเนี่ย คนลาตีซื้อไว้หมดแล้วสินะ ใช่ไปเชื่อฉันอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะได้เอกสารสิทธิ์ ตอนนี้กำลังทำอยู่เจ้าหน้าที่เขาเร่งจีเลย สามหนุ่มหันมาสบตากัน สถิตเอ่ยขึ้น ขอเวลาชาวบ้านสัก7-8 เดือนไม่ได้หรือครับ อาจจะมาได้ทันทีทันใด เห็นจะไม่ได้ ของนี้มันต้องใช้เวลา ได้ แล้วก็บอกฉันเสียทีสิว่าทำไมพวกคุณถึงได้ยุยงชาวบ้าน บุกรุกที่ของคนอื่น ราตรี ยื่นคำถามเดิม เล่นเอารัฐศาสตร์บัณฑิตทั้งสามหันมาสบตากันทันที